มาดูวิธีต่อแตร18เสียงนะครับ คว่ำที่หลังกล่องเดี๋ยวไปพร้อมๆกันทีละเส้นนะครับ ตัวนี้มันจะมีกล่อง control อยู่นะครับ กล่อง control สายสีแดงของกล่อง control นะครับเส้นนี้ ต่อเข้าสวิตช์กุญแจต่อเข้าขั้วบวกนะครับ จบเป็นหนึ่งเส้นนะครับสายสีดำนะครับสีดำเส้นนี้ต่อเข้าขั้วลบนะครับสายสีน้ำเงิน สายสีน้ำเงินต่อเข้า ที่แตรรถยนต์นะครับ ต่อไป มันจะมีเขียวแดงนะครับเขียวแดงต่อเข้าแตร1ตัว แล้วก็เหลืองแดงต่อเข้าแตรอีก1ตัวซ้ายขวาเป็นคู่ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปพร้อมๆกันช้าๆนะครับ ชืบตามนี้นะครับ ต่อสีแดง เข้าขั้วแบตก่อนนะครับ สีแดงเข้าขั้วแบต ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับกด stop แล้วก็เอาอุปกรณ์มาต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับจะได้ไม่ต้องดูหลายรอบ ปึ๊บตามนี้นะครับจากกล่อง control ปึ๊บเดี๋ยวนะผมเลื่อนไปก่อนโอเคมุมนี้ จากนั้นนะครับสายสีแดงเราจบแล้ว จากนั้นสายสีดำนะครับสายสีดำต่อเข้าขั้วลบ ส่วนสายสีน้ำเงินมันบอกให้ต่อ ออกจาก สวิตช์กดนะครับไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือรถยนต์รถจักรยานไฟฟ้าอะไรก็ตามแต่นะครับ อันนี้หมายความว่าถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บกดแตรเนี่ยไฟบวกจะวิ่งออกไปที่เส้นนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินต้องการไฟบวกจากสวิตช์กดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะ จำลองสวิตช์ในรถยนต์นะครับ เป็นสวิตช์ ตัวนี้กดติดปล่อยดับนะครับ มันต้องการไฟบวกจ่ายเข้ามานะครับปุ๊บ นะครับเราก็เอาไฟบวกจ่ายเข้าไปผ่านสวิตช์นะครับ ขาหนึ่ง ของสวิตช์เข้าน้ำเงินอีกขาที่เหลือเข้าไฟบวกนะครับ ปุ๊บ จบแล้วนะครับทันหรือเปล่าเนี่ยนะครับตามนี้นะครับ ที่เหลือก็ง่ายๆเลยนะครับ L เป็น เหลืองแดง L นะครับมันจะมีเขียนของมันอยู่ L เป็นเหลืองแดงนะครับเราจะฝั่งไหนก็ได้นะครับสลับยังไงก็ได้มันไม่ได้มีขั้วบอกนะ ปุ๊บเหลืองแดงนะครับ L ส่วนตัว H นะครับ H ก็เขียวเหลือง ใช่วะ ไม่ใช่ดิเขียวแดงเนี่ยนะครับ Green Red มันจะมาเป็นคู่อยู่แล้วนะครับ ก็เสียบไปเลยสลับยังไงก็ได้ ทีนี้ถ้าผมกดปุ่มนี้ปุ๊บ แตรต้องดังนะครับ แต่แม่งดังมาก ดังมากๆ ดังจนข้างบ้านด่านะครับ ผมจะอุดเอาไว้ก่อนเพื่อเทสเสียงนะครับ ว่าเราต่อถูกหรือเปล่านะครับ 3 2 1ถ้าไม่อุดนี่คือแบบดังแบบสนั่นหวั่นไหวนะครับ ผมขออนุญาตไม่ test แบบโล่งๆอย่างนี้เอาไปลองต่อแล้วลองกดดูที่บ้านดูนะครับ ถ้าข้างบ้านไม่ด่าก็ถ้าบ้านอยู่กลางทุ่งนาก็กดไปเถอะ <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อให้ดูแบบ ไดอะแกรมหลังกล่องเลยนะครับ แต่ถ้าใคร อยากดูแบบว่า สาย จากแตรเก่า มันมี2เส้น นะครับ ไปดูหน้ารถเนี่ยมันเป็นสายต่อเข้าไป2เส้นอย่างเงี้ยแล้วจะมาต่ออันนี้ต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอัดให้ดูช้าๆชัดๆอีกคลิปนะครับ